ชีวประวัติปฏิปทา พระธรรมเทศนา ของพระเดชพระคุณหลวงปู่แหวนสุจิณโณ พระอรหันต์แห่งดอยแม่ปั๋ง เสนอ ตอนที่หนึ่ง ชาติภูมิ และถิ่นกำเนิด คำสั่งสอนของมารดา พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยพระมหาปัญญาคุณ พระมหาปริสุทธิคุณ และพระมหากรุณาธิคุณ อันนับเป็นคุณธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ยังคุณประโยชน์อันไพศาล แก่สรรพชีวิตโดยทั่วไป นับแต่กรุงสุโขทัยเป็นราชธานี พระพุทธศาสนาถือเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทยประการหนึ่ง ซึ่งมีวิวัฒนาการสืบทอดอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด เหล่าชนผู้เกิดความเลื่อมใสศรัทธา ในบวรพุทธศาสนา ได้ยอมสละโลกิยวิสัยออกถือเพศบรรพชิต สืบทอดหลักธรรมขององค์พระศาสดา กล่าวได้ว่า สมณวงศ์ในประเทศไทยมีปรากฏตลอดมาโดยไม่ขาดสายตราบจนปัจจุบัน พระคุณเจ้าหลวงปู่แหวนสุจิณโณเป็นพระอริยสาวกที่มีปฏิปทาศีลาจารวัตรที่งดงาม กรอบด้วยองคุณแห่งพระสงฆ์คือ สุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติดี อุชุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติตรง ญายปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติเป็นธรรม สามีจิปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติชอบ การปรารภธรรม หรือแสดงธรรมของพระคุณท่าน มีความไพเราะนุ่มนวลละมุนละไม ธรรมโมวาทขององค์ท่าน เปรียบประดุจเสียงทิพย์ที่ไพบูลย์ด้วยธรรมะ อันเป็นสากลแห่งสัจจะ ยังความเอิบอิ่มเบิกบานแก่สาธุชนทั่วไป อาจกล่าวได้ว่าพระคุณท่านเป็นผู้สืบเนื้อนาบุญอันไพศาล และสืบศาสนาโอฬารให้ถึงที่สุด นับเป็นพระอริยสาวกที่ควรค่าแก่การกราบไหว้บูชาอย่างแท้จริง พระคุณเจ้าหลวงปู่แหวนสุจิณโณ มีภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่บ้านนาโป่ง ตำบลหนองใน ปัจจุบันคือตำบลนาโป่ง อำเภอเมืองจังหวัดเลย เดิมชื่อยาน เกิดเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ ตรงกับวันจันทร์ขึ้นสามค่ำเดือนยี่ปีกุล โดยถือกำเนิดในตระกูลช่างตีเหล็ก ลำดับวงตระกูลดังนี้ ฝ่ายบิดา บิดาชื่อนายไสรามสิริ ปู่และย่าไม่ปรากฏชื่อ ฝ่ายมารดา มารดาชื่อนางแก้วรามสิริ ยายชื่อยายขุนแก้ว ตาชื่อตาขุนแก้ว หลวงปู่มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันคือ นางเบ่งราชอักษร เมื่อมารดาถึงแก่กรรม บิดาได้มีภรรยาใหม่อีกสามคนตามลำดับคือ ภรรยาคนที่หนึ่งมีบุตรด้วยกันหนึ่งคน ชื่อนางคำ หลังจากภรรยาถึงแก่กรรมจึงได้ภรรยาคนที่สอง ภรรยาคนที่สองมีธิดาด้วยกันหนึ่งคนชื่อนางนำ หลังจากได้กำเนิดธิดาได้ไม่นานก็ถึงแก่กรรม ภรรยาคนที่สามมีบุตรธิดาด้วยกันสี่คน เป็นชายหนึ่งคนชื่อว่านายฝ้าย และหญิงสามคน คือนางกองคาย นางตาบ และนางพวง เมื่อนางแก้วได้กำเนิดหลวงปู่ได้ประมาณห้าปีจึงเริ่มป่วย อาการมีแต่ทรงกับทรุด แม้จะได้รับการรักษาดูแลอย่างดีจากสามีตลอดจนบิดามารดาก็ตาม นางแก้วต้องทนทุกข์ทรมานอย่างน่าเวทนาอยู่เป็นเวลานาน แต่เนื่องจากเป็นผู้ที่สนใจในการบุญการกุศล ยึดมั่นในคุณแห่งพระรัตนตรัย จึงสามารถควบคุมสติได้โดยตลอด จนกระทั่งเมื่อเห็นว่าจะไม่สามารถทนทุกขเวทนาต่อไปได้อีกแล้ว จึงได้เรียกหลวงปู่เข้าไปหา และได้จับมือไว้แน่น พร้อมกับกล่าวว่า ลูกเอ๋ย แม่ยินดีต่อลูก สมบัติใดๆในโลกนี้ จะเป็นกี่ล้านกี่โกฏก็ตาม แม่ไม่ยินดี แม่จะยินดีมาก ถ้าลูกจะบวชให้แม่ เมื่อลูกบวชแล้ว ก็ให้ตายกับผ้าเหลือง ไม่ต้องสึกออกมามีลูกมีเมียนะ คำขอร้องของมารดาในครั้งนั้น เปรียบเสมือนท่านได้ช่วยชี้ทางสวรรค์ และเป็นพลังใจ ส่งให้หลวงปู่เดินตามเส้นทางนี้จนบรรลุมรรคผล แม้จะต้องฝ่าฟันต่ออุปสรรคนานับประการ และทุกครั้งทางสวรรค์ที่มารดาชี้แนะให้นี้จะดังก้องอยู่ในความทรงจำของท่านอย่างมิรู้ลืม หลังจากนั้นได้ไม่นาน มารดาของท่านที่ถึงแก่กรรมด้วยอาการอันสงบ วิปโยคในครั้งนี้ก่อให้เกิดความเศร้าโศกแก่หลวงปู่อย่างที่สุด ซึ่งท่าน ได้อยู่ในความอุปการะของตาและยายต่อมา จนกระทั่งคืนหนึ่ง ยายของท่านได้ฝันว่า เห็นหลวงปู่นอนอยู่ในดงขมิ้น ผิวกายแลดูเหลืองอร่ามไปหมด นับว่า เป็นบุพนิมิตที่แจ้งเหตุว่าหลวงปู่จะมีวาสนาในสมณเพศ เช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้นยาย จึงได้เล่าความฝันให้ฟังว่า เมื่อคืนนี้ยายนอนหลับ และได้ฝันประหลาดมาก ฝันว่าเจ้าไปนั่งนอนอยู่ในดงขมิ้น จนกระทั่งเนื้อตัวของเจ้าแลดูเหลืองอร่ามไปหมด ดูแล้วน่ารักน่าเอ็นดูยิ่งนัก ยายเห็นว่าเจ้านี้จะมีอุปนิสัยวาสนาในทางบวช ฉะนั้นยายขอให้เจ้าบวชจนตลอดชีวิต และขอให้ตายกับผ้าเหลืองไม่ต้องสึกออกมามีลูกมีเมียเจ้าจะทำได้ไหม ซึ่งหลวงปู่ได้ตกลงรับคำขอร้องนั้น สร้างความปราบปลื้มยินดีแก่ยายเป็นอย่างยิ่ง หลวงปู่มีญาติสนิทเป็นชาย อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน แต่มีศักดิ์เป็นน้าและเป็นเพื่อนเล่นที่สนิทกันมาตลอดวันหนึ่งยายได้เรียกน้าและหลวงปู่เข้าไปหาแล้วพูดว่า ยายจะให้เจ้าทั้งสองบวชเป็นสามเณร เมื่อบวชแล้วไม่ต้องสึกเจ้าจะบวชได้ไหม น้าได้ตอบรับตามที่ยายขอร้อง ยาย จึงหันมาถามหลวงปู่บ้างว่า เจ้าล่ะจะบวชได้ไหมโดยไม่ต้องสึก ซึ่งหลวงปู่ได้ยืนยันตามความตั้งใจเดิมว่าจะขอบวชจนตลอดชีวิต นับตั้งแต่ยายได้ถามความสมัครใจของหลานทั้งสองว่าจะบวชจนตลอดชีวิตแล้ว จึงได้แสวงหาบริขาร สำหรับเพื่อบวชสามเณร เมื่อครบแล้ว จึงได้นำหลานทั้งสองไปถวายตัวต่อพระอุปัชฌาย์ ซึ่งมีศักดิ์เป็นนาที่วัดโพชัย ซึ่งเป็นวัดประจำหมู่บ้านนาโป่ง เพื่อฝึกหัดขานนาคและรับบรรพชาเป็นสามเณรต่อไป เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ขณะนั้นหลวงปู่มีอายุเก้าปี และได้เปลี่ยนจากชื่อยานเป็นสามเณรแหวนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หลังจากเข้าพรรษาแล้วประมาณสองเดือน สามเณร ซึ่งมีศักดิ์เป็นน้าได้อาพาธอย่างหนักและมรณภาพในที่สุด ก็ให้เกิดความสะเทือนใจแก่หลวงปู่แหวนเป็นอย่างมาก เพราะสามเณรนั้นเป็นทั้งญาติเพื่อนเล่นในสมัยเด็กและเป็นคู่นาคสมัยเมื่อบรรพชาเป็นสามเณร การพลัดพรากเป็นทุกอย่างมหันต์ ปุถุชนใดเลยจะสามารถหักห้ามใจไว้ได้ น้ำตาเป็นเครื่องปลอบใจของหลวงปู่ในยามเศร้าเช่นนี้ การที่จะจัดการศพสามเณร ยายได้พูดเตือนย้ำคำพูดเดิมของท่านอีกครั้งหนึ่งว่า เณรเณร จะบวชไปจนตายกับผ้าเหลืองอย่างนี้ได้ไหม ซึ่งหลวงปู่ได้รับคำเช่นเดิม การบรรพชาที่วัดโพชัยนั้น ท่านไม่ได้ศึกษาอะไรเพราะไม่มีผู้สอน วันหนึ่งวันหนึ่งจะมีการไหว้พระสวดมนต์บ้าง และเล่นบ้างตามประสาเด็กที่มีเวลาว่าง การศึกษาของหลวงปู่ตั้งแต่อยู่ในวัยเด็กจนบรรพชาเป็นสามเณรนั้น ไม่ปรากฏหลักฐานว่าท่านได้รับการศึกษาอะไร เพราะการศึกษาในสมัยนั้นไม่แพร่หลายเหมือนในสมัยปัจจุบันดังนั้น ท่านจึงได้เดินทาง ไปจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อศึกษามูลกัจจาย เพราะมีสำนักเรียนหลายแห่ง โดยพระอาจารย์อ้วน ซึ่งมีศักดิ์เป็นอาได้นำไปฝากกับพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม ศิษย์เอกสำคัญสูงสุดองค์หนึ่งของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์เอกทางวิปัสสนากรรมฐาน ที่มีชื่อเสียงมากที่วัดบ้านสร้างถ่ออำเภอเกษมศรีมาจังหวัดอุบลราชธานี ขณะที่ท่านเดินทาง ฝ่าเปลวแดดมาหาอาจารย์สิงห์ อาจารย์สิงห์ได้เห็นนิมิตปรากฏ ที่สามเณรแหวน เป็นแสงโอภาสออกจากร่างเยี่ยงผู้มีบุญญาธิการ อาจารย์สิงห์ล่วงรู้ด้วยอำนาจญาณโดยทันทีว่า สามเณรน้อยผู้นี้เป็นผู้มีบุญญาธิการมาเกิด จึงได้ถ่ายทอดวิชาให้จนหมดสิ้น ในสมัยนั้นอุบลราชธานีเป็นจังหวัดที่มีการศึกษามูลกัจจายกันอย่างแพร่หลาย มีสำนักเรียนที่มีชื่อเสียงหลายแห่งที่เป็นแหล่งผลิตครูอาจารย์ซึ่งจะสอนกันอย่างเป็นหลักเป็นฐาน สำนักที่มีชื่อเสียงมากมีครูอาจารย์และนักเรียนจำนวนมากได้แก่ สำนักเรียนวัดเวฬุวัน บ้านไผ่ใหญ่ บ้านเค็งใหญ่ บ้านหนองหลักและบ้านสร้างทอ ในแคว้นแดนอีสานทั้งสิบห้าจังหวัดในสมัยโบราณ ถ้าบุคคลใดต้องการความรู้จะต้องเดินทางไปศึกษาตามสำนักดังกล่าว การเรียนมนต์กระจายนั้นเป็นการเรียนที่ค่อนข้างยาก ผู้เรียนจะต้องมีสมองที่ดี สามารถเรียนได้จบหลักสูตร ซึ่งจะได้รับการยกย่องนับถือจากคนทั่วไปว่าเป็นนักปราชญ์ เพราะเป็นผู้แตกฉาน ในทางสามารถแปลหนังสือได้ทุกชนิด ต่อมาภายหลัง สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ทรงเห็นว่าการเรียนแบบมนต์กระจายนั้นยากเกินไป มีผู้เรียนจบหลักสูตรน้อย และต้องเสียเวลาในการเรียนนาน เกินความจำเป็น จึงทรงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลักสูตรการเรียนเสียใหม่ ซึ่งได้ใช้เป็นหลักสูตรของการศึกษาฝ่ายคณะสงฆ์มาจนถึงปัจจุบัน นับแต่นั้นเป็นต้นมา การเรียนมนต์กระจายจึงได้ถูกลืมไปจากวงการการศึกษาของคณะสงฆ์ตราบจนทุกวันนี้ จากการเล่าของหลวงปู่ว่า การเรียนในสมัยนั้นไม่มีห้องเรียนเหมือนสมัยปัจจุบัน อาจารย์ที่สอนไม่ได้อยู่ในที่แห่งเดียวกันแต่จะอยู่แยกกันคนละที่ดังนั้น เมื่อถึงเวลาเรียนนักเรียนจะต้องแบกหนังสือไปเรียนกับอาจารย์ถึงที่อยู่ของอาจารย์ วันนี้เรียนวิชานี้ก็แบกหนังสือไปเรียนกับอาจารย์นี้ วันพรุ่งนี้เรียนวิชานั้นก็จะต้องแบกหนังสือไปเรียนกับอาจารย์องค์นั้น แบกไปแบกมาอยู่เช่นนี้จนกว่าจะเรียนจบ ที่ว่าแบกหนังสือนั้นแบกกันจริงๆ เพราะในสมัยก่อนหนังสือที่พิมพ์เป็นเล่มยังไม่มีเช่นปัจจุบันนี้ หนังสือที่ใช้เรียนใช้สอนใช้คัมภีร์ใบลานเป็นพื้น นักเรียนต้องเคารพหนังสือเพราะถือว่าหนังสือเป็นพระธรรม จะดูถูกไม่ได้ถือเป็นบาป เวลาว่างจากการเรียน นักเรียนจะต้องเข้าป่าหาใบลานมาไว้ สำหรับทำคัมภีร์เพื่อฝึกหัดจารหนังสือ วิธีทำคัมภีร์ก็คือ ไปหาใบลานมา เลือกเอาเฉพาะใบลานที่อายุได้ปีหนึ่งแล้ว ถ้าเอาใบลานอ่อนมามักใช้ได้ไม่ดีเท่าที่ควร แต่ถ้าเอาใบแก่เกินไป ใบมักเปราะแตกง่าย เมื่อหามาได้แล้ว ก็เอามากรีดลิดใบและก้านใบออก ตากน้ำค้างไว้สามคืนพอหมาดแล้วจึงใช้ได้หรือเชือกร้อยทำเป็นผูกๆมากน้อยแล้วแต่จะทำ เวลาไปเรียนกับอาจารย์ก็ใช้คัมภีร์นี้เองคัดลอกตำรับตำราตลอดจนหัดจารหนังสือพร้อมกันไปด้วย เพื่อนๆที่เรียนหนังสือด้วยกันในสมัยนั้น เท่าที่จำได้มีพระเฮียงพระเหลา ภายหลังเพื่อนทั้งสอง ได้ลาสิกขาไปหมด สำหรับอาจารย์ที่สอนนั้นเท่าที่จำได้มีดังนี้ พระอาจารย์เอี่ยมวัดเวลุวันบ้านไผ่ใหญ่ สอนวิชามูลกัจจาย พระอาจารย์ชมเป็นคนใจเย็น เวลาสอนหนังสือก็ใจเย็น ทำให้ลูกศิษย์ชอบมาก พระอาจารย์ชาลี เวลาสอนหนังสือจะดุมากแต่แปลได้พิสดารเพราะเคยลงไปศึกษาอยู่กรุงเทพนานถึงสิบปี พระอาจารย์อ้วนสอนไวยากรณ์ สอนแปลโดยแบ่งคัมภีร์พระปาติโมกข์เป็นพื้น แปลกันคล่องแคล่วจนขึ้นใจ หลวงปู่เล่าว่าท่านเองไม่เคยท่องปาติโมกข์แต่ท่านสามารถยกสิกขาบทขึ้นมาแปลได้อย่างคล่องแคล่ว โดยไม่ติดขัด ขณะที่กำลังเรียนหนังสืออยู่นั้น ท่านมีอายุครบบวช จึงได้อุปสมบทในสีมาวัดบ้านสร้างถ่อนั่นเอง โดยมีท่านพระอาจารย์แว่นเป็นพระอุปัชฌาย์ สำหรับพระกรรมวาจาจารย์และอนุสาวนาจารย์นั้นไม่ปรากฏชื่อ ระหว่างกำลังเรียน ท่านอาจารย์อ้วนและอาจารย์เอี่ยมได้อาพาธด้วยโรคนอนไม่หลับหมอทั้งหลาย ช่วยกันรักษาอย่างไรก็ไม่หายหลวงปู่จึงไปเฝ้าพยาบาล ได้แนะนำให้อาจารย์เปลี่ยนเพศเสียบางทีโรคอาจหายได้ และหากยังมีความอาลัยในสมณเพศอยู่ค่อยกลับมาบวชใหม่ อาจารย์ก็ทำตามปรากฏว่าโรคหายดีและได้มีครอบครัวในที่สุด